สวัสดีครับคุณสาวบึงกาฬ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แฟนคลับลุงพลเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
คนไหนแฟนคลับตัวยง สองคนเลยปะ
ทั้งสอง
ชื่ออะไรมั่งอะ
ชื่อชื่อแม่สมควรค่ะ
แม่สมควรอันแม่
แม่แนนค่ะ
แม่แนนนะฮะแม่สมควรชอบตรงไหนของลุงพลครับ
ชอบหมดเลยค่ะ
ชอบหมดเลย ขนคิ้วชอบไหม
ชอบ
ขนจักรแล้
ไม่ชอบ
ไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่เคยเห็น ขนหน้าแข้ง
ไม่เคยเห็น
โอ้ยไม่เคยเห็นอยากเห็นไหม
อยากเห็นค่ะ
เอาแฟนคลับครับ แม่สมควรบอกว่าอยากเห็นขนจักรแล้และขนหน้าแข้งของลุงพล แล้วคุณคุณแม่แนนล่ะครับชอบลุงพลตรงไหนครับ
ชอบหมดทั้งตัวล่ะ
ว้ายชอบหมดทั้งตัว
รอบรูปหล่อด้วย
เริ่มหล่อด้วยแล้วทำไมต้องเขินด้วยอ่ะ อุ้ยน้ำแดงอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ชอบรอยยิ้ม ชอบรอยยิ้ม
ชอบรอยยิ้มลุงพลเนาะ
ค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับลุงพลที่อยู่ต่างประเทศบ้างครับเพราะว่ามีแฟนคลับลุงพลที่อยู่ต่างประเทศเยอะเลยทีเดียว
ขอให้รักลุงพล นานๆตลอดไปค่ะ
ขอให้รักลุงพลนานๆเป็น เอฟ ซี ตลอดไปแล้วแม่แนนล่ะฝากอะไรไหม
เออ <laughs> ว่าจัง
ว่าจังไหนว่าภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
ขอให้เป็นกำลังใจ
ว่าเล่าก็ได้
เออเป็นกำลังใจลุงพลไว้เด้
เออเป็นกำลังใจลุงพลเด้อใครที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษโอ้โหหลายหลายหลายประเทศเลย
อ
<laughs> เยอะมากนะโอเคขอบคุณครับคุณพี่สวัสดีครับ